It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซชาแนล นะคะ ก็อยู่กับหน้าเกม caishen wins หรืออาแปะน้อยนะคะ ก็รอบนี้มาปั่นในช่วง bonus time นะคะ ก็มีหลายค่ายหลายเกมเลยนะคะ ก็หวังว่ารอบ bonus time รอบนี้จะเอาเรื่องนะคะทุกคน ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time ก็เมนแรกใต้คลิปเลยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ขาดทุน 782 นะคะ ก็ขอหมุนนิดนึงนะคะ แล้วก็ซื้อใน bet 10นะคะทุกคน รอบนี้ขอ bet 10แล้วกันเนาะ โอเค ไปจ้ะ ก็ไม่รู้อ่ะทุกคน รอบนี้คือช่วง bonus time ตั้งแต่เล่นอาแปะมา 3-4 วันนี้คือแบบปังปุริเยมาก คือปังจริงๆนะทุกคน ก็อย่างว่าเนาะ คนดวงดีอะทุกคน <laughs> มันนามาก ก็คนดวงดีเนาะ โอ้โห เข้ามา 2 4 5 ตัวนะคะ ก็ฟรีสปิน เอาไงดีวะ โคตรกลัวเลยเนี่ย เอ้า ข้างล่างนะคะ คือปกติแล้วเวลาปั่นนะทุกคน เวลามันมาแบบ5ตัวทุกคน เราไม่ค่อยกล้าหมุนเลยนะ เพราะว่ามันต้องตกหลุมดำแน่ แต่นี่เราลองดูนะคะ ว่ามันจะตกหรือเปล่า เสียวมาก ได้อยู่มา ขอ14 14 16 18ดี ข้างบน14พอข้างล่าง16หรือ18ดีทุกคน ดูเชิงก่อนแล้วกัน โอเค ไป หมุนสโลว์ได้สวยมาก โอเค สวยมากจ้า อีดอก คูณ18คูณ18ต้องมาแล้วแหละ โอ้โห ลิ้นพันมาก รอดจ้ะ20ไม่เอานะคะ กลัวมาก <laughs> ไปจ้ะ14 18อีกครั้ง ก็เอาจริงๆเราก็จะเล่นคูณ18แล้วก็ตัวหมุนก็ประมาณ14หรือ16นะคะ ก็20 20นานๆทีเลยนะทุกคน แล้วก็มีอยู่นะ คลิปที่ว่าลง20 20มาลองไปดูได้เลยทุกคน คือปังมาก เท่าที่จำได้ก็คืออาแปะนอน2ตัวเลยทุกคน ก็คือว่าปังมาก โอเครางวัลเมกะ396โอเค ตอนนี้ได้ทุนคืนมาแล้วนะคะ กำไรยังไม่ได้ทีทุกคน กำไรยังไม่ได้เลยจ้ะ โอ้โห โอ้โห ทุกคน คือได้แค่ทุนอะกำไรยังไม่ได้เลยอะอีดอก กลับมาหน่อย โอ้โห เงียบมากทุกคน อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ อย่าบอกว่าจ่ายแค่นี้จริงๆนะ 54จะบ้าตาย โอ้ซื้อมา500ก็ได้กลับมา500กำไรเยอะมาก94อะไรกันครับเนี่ย ก็โอเคยังนี้ที่ได้นะคะก็คือ ยังไงก็ต้องซื้ออีกจ้ะทุกคนเพราะว่ากำไรยังไม่ได้เลย เวลาเราซื้อนะคะเราจะซื้อแค่2 ถึง 3 ครั้งนะคะ ก็คือแบบอย่าซื้อเยอะนะคะทุกคน อย่าซื้อหลายรอบคือแบบถ้ามันไม่รอดจริงๆก็พักก่อนนะคะ พักเหมือนตอนนี้อะควรพักไปแล้ว เอาไหนๆก็มาแล้วเนาะเพราะว่ากำไรก็ยังไม่เห็นจะได้เลยอะ รอบนี้คือถ้า ไม่ได้จริงๆก็ขอทุนเหมือนเดิมจ้ะ ไม่ขออะไรเลยจ้ะขอทุนนะจ๊ะ ไปขอภายในเสียง Messenger นะคะช่วงนี้ชัดดุเดือดมากทุกคน ก็ใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะกลุ่มพูดคุยแล้วก็กลุ่มแลกเทคนิคนะคะก็เมนเลขใต้คลิปเลยนะคะ ก็คือกลุ่มเราก็จะคุยกันแบบเพื่อนพี่น้องอะไรเลยทุกคนแล้วก็เกมไหนแตกก็จะบอกกันจะบอกกันเลยนะคะทุกคน ก็คือส่วนมาก 70% ก็คือแบบคนได้เยอะเลยอะ ก็คือเวลาเราดูเราเห็นว่าคนได้ใช่ไหมทุกคนเราก็รีบมาจัดเลยนะคะเพราะว่าถ้าเรารีบ จัดตามที่เขาได้กันนะทุกคนมันยังจ่ายกันอยู่มันยังให้เราได้อยู่ แต่ถ้าเราเล่นในช่วงนอก bonus time ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะล้มได้เลยนะแบบมันกินเราอะ โอเคไป14 16แล้วกันไม่อยากพูดมากแล้วเจ็บคอ ก็รอบนี้ขอให้จ่ายหนักกว่าเดิมได้ไหมเอาเลยแรกแรกก็แฮวรอบสองก็ยังแฮว มา192เลข10สวยมากอะไรเชื่อมไหมมีเชื่อมหน่อยสิเชื่อมหน่อยนั่นแหละช็อตนี้เข้าไป2,192ยัง combo ต่อเนื่อง โอ้โห เอาเรื่องมาอีก มาสิ ช็อตนี้เต็มเต็มไปเลยจ้ะเต็มดอก อีดอกเท่าไหร่ 2,624 ช่วงนี้ต้องดวงดีแน่ๆเลยทุกคนคือแบบปั่นเท่าไหร่ก็ได้อยู่นะ โอ้ยไม่อยากพูดมากทุกคนดูเอาเองดู ก็อย่างว่าทุกคนเมื่อกี้รอบแรกคืออีดอกไม่จ่ายมาสักรอบเลยนะ แต่รอบนี้คือคุ้มแล้วอะที่ไปต่อ ก็กำไรมาที่ 2,000 แล้วอะทุกเอา 3,000 อะทุกคนก็กำไรก็เกือบได้มากเลยอะเนาะ ก็เนาะทุกคนสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสแบบนี้ทุกคนอยากให้เข้าร่วมกลุ่มกันมากๆเลย โอ้โห เอาอะไรอีกล่ะลูก กำไรก็มาแล้ว เอาโอเค คือหมดรอบนี้แน่นอนจ้ะ ไม่ไปต่อแล้วจ้า เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่ามันได้แล้วนะ มันควรพักได้แล้ว หรือว่าไม่ควรดีทุกคน อย่าโลภมากจ้ะ อย่าโลภมาก ก็คือได้กำไรเน้นๆแล้วอ่ะ ก็หยุดได้ก็หยุดดีกว่าเนาะ อุ้ย ใจหนึ่งก็ยังอยากไปต่อ อีกใจหนึ่งก็ยังไม่อยากไปต่อทุกคน เอาไงดี กลัวว่าไปต่อแล้วตกหลุมดำอ่ะทุกคน ลองดูไหม เฮ้ย ก็ยังเสียวอ่ะ แต่ก่อนตอนนี้ก็กำไรมาเน้นๆแล้วด้วยซ้ำ นี่ถ้าไปแล้วก็ตกหลุมดำนี่เฟลมากเลยนะ เอาละโว้ยไม่ไปดีกว่า โอ้โห มาจากอาแปะทำไมตอนนู้นมันไม่มา ตอนซื้อไม่มา พอนอกแล้วคือจะมาเพื่ออะไรจ๊ะ ก็โอเค ตอนนี้ก็ได้กำไรมาเน้นๆแล้วนะคะ ก็ไม่ไปดีกว่านะคะทุกคน ก็อย่าโลภมากนะคะ ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า